เปิดโฉมหน้าผู้ใหญ่คนสำคัญถือผ้าไตรพระราชทานเดินตามหลังเจนี่ สร้างความซาบซึ้งใจให้กับแฟนๆ และผู้ร่วมงานอย่างมากสำหรับพิธีบรรพชาสามเณรีของนางเอกชื่อดังเจนี่เทียนโพสุวรรณ ซึ่งจัดขึ้นในเช้าวันนี้ 1 กรกฎาคม ณ ศรีวรยาลัยจังหวัดสระบุรี โดยมีผู้ร่วมบวชรวมทั้งสิ้น 46 คน หนึ่งในโมเมนต์ที่ถูกพูดถึงอย่างมากคือภาพของผู้ใหญ่คนสำคัญที่ถือผ้าไตรพระราชทานเดินตามหลังเจนี่ในพิธี ซึ่งไม่ใช่ใครอื่นแต่คือตู่ นพพลโกมารชุนศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ประจำปี 2564 ตู่นพพลถือเป็นบุคคลทรงคุณค่าของวงการบันเทิงไทยทั้งในฐานะนักแสดงผู้กำกับ และผู้จัดละครระดับตำนานการปรากฏตัวในพิธีครั้งนี้ไม่เพียงสะท้อนถึงความผูกพันกับเจนี่เท่านั้น แต่ยังเสริมความขลังและสง่างามให้กับพิธีบรรพชาอีกด้วย บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความเรียบง่าย แต่ลึกซึ้งพร้อมแรงศรัทธาจากครอบครัวเพื่อนในวงการ และแฟนคลับที่ร่วมอนุโมทนาบุญในก้าวสำคัญของเจนี่สู่เส้นทางธรรม เปิดโฉมหน้าผู้ใหญ่คนสำคัญถือผ้าไตรพระราชทานเดินตามหลังเจนี่